ตอนนี้อพยพชั้น 4 นะครับ
เดี๋ยวเราจะทำการทำตัวคนไข้รบกวนฝากเช็คทางออกด้วยนะครับอย่าให้มีอะไร
เรียบร้อยค่ะ
โอเคเราจะทำเปิดลงไปที่บันไดเลยนะ วันนี้ผมไม่รู้ว่าที่มันเป็นไหน ถ้างั้นก็เดี๋ยวเปลี่ยนแผน
รบกวนเคลียร์ทาง
ใช่ครับต้องมารอแล้ว ถ้ารอเปลี่ยน
อยากที่จะแลนนี้ก่อนค่ะ
ได้ไหม
สามารถเคลื่อนย้ายมาถึงชุมชนได้ครบทั้งสองคนค่ะ
ครับอาจารย์ให้ stable ดีครับ
ผู้ป่วยนอกนะคะ มี
เดี๋ยวแผนว่าจะติดต่อ refer ไปโรงพยาบาลขอนแก่นนะ
ผู้รับบริการหนึ่งท่านแล้วก็มีเจ้าหน้าที่หนึ่งท่าน
งานยานพาหนะครับงานยานพาหนะพร้อม
ครบค่ะ
เจ้าหน้าที่พร้อมปฏิบัติหน้าที่ครับ
กำลังทำงานกำลังรายงาน
รับทราบค่ะ
แต่ว่าทางทีม
6,000 ลิตรพร้อมบุคลากรจำนวน 6 คนครับ
เราออกเปิดแผลเข้าไปแล้วก็ reduction เสร็จแล้วเรียบร้อยครับแต่ว่าพอดีมีเหตุการณ์ก็เลยเบื้องต้นเนี่ยก็เลยทำการ realign เท่าที่ได้แล้วก็เย็บปิด เรียบร้อยเดี๋ยวพอรับ refer แล้วนะครับก็เดี๋ยว คนไข้เดี๋ยวไปที่โรงพยาบาลวารินต่อถ้ารถมายังไงก็เดี๋ยวเรา transfer คนไข้ได้เลยครับ
รถมาแล้วค่ะ
ก็เดี๋ยวระหว่างนี้ก็เดี๋ยวทาง surgeon แล้วก็ทางหมอดมยาแล้วก็ทางพยาบาล
มีสมาชิกหนึ่งท่านครับปลอดภัยทั้งหนึ่งท่านครับผม
ก็เดี๋ยวอาจจะให้ย้ายคนไข้ไปที่
เภสัชกรรมค่ะมีสมาชิก3ท่านปลอดภัยทั้งหมดค่ะ
ดมยาของ refer นะครับ ก็เดี๋ยว surgeon กับวิสัญญีเดี๋ยว refer ไปด้วยนะครับ ขออนุญาตเดี๋ยวเราขึ้นรถกันเลยครับ
ค่ะซึ่งขณะนี้สามารถระงับเพลิงได้แล้ว
แล้วจะเอาคนไข้เข้าได้
เรามีการเตรียมความพร้อม เพราะโรงพยาบาล ต้องพร้อมในทุกๆเรื่อง 24 ชั่วโมง ความพร้อมอันหนึ่งก็คือเหตุฉุกเฉิน เหตุฉุกเฉินที่สำคัญก็คือเรื่องของไฟไหม้ เพราะไฟไหม้นี่จะกระทบกับโดยเฉพาะกับคนไข้และการดูแลรักษาพยาบาลงั้นในวันนี้เราสมมุติสถานการณ์ที่สำคัญมาก ก็คือเกิดเหตุที่ห้องผ่าตัด ซึ่งจะต้องมีการดำเนินการโดยทำให้คนไข้มีความปลอดภัยในขณะเดียวกัน ก็คนของเราจะต้องมีกระบวนการ ในการที่จะเผชิญเหตุ ระงับเหตุแล้วก็เคลื่อนย้ายและประสานงาน ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากทุกๆฝ่าย โดยเฉพาะกับมหาวิทยาลัยเทศบาลศรีไกรนะครับ เทศบาลธาตุแล้วก็เรื่องของเทศบาลอำเภอวารินในนี้ก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมกันในวันนี้ ซึ่งก็ทำให้เราสามารถที่จะมีความพร้อมต่อการดำเนินการต่อในทุกๆอย่างที่เป็นเหตุฉุกเฉิน นี่คือโรงพยาบาล มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีครับ
ครับผมพรชัยบุญประสมครับตำแหน่งนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยปฏิบัติการนะครับจากฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยครับสำนักปลัดเทศบาลเมืองวารินชำราบครับวันนี้จะเป็นหลักสูตรของการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟนะครับซึ่งเราจะฝึกซ้อมอพยพหนีไฟนะครับ
อืม
เป็นไปตาม กฎกระทรวงแรงงานครับสำหรับการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟนะครับซึ่งวันนี้จะจำลองสถานการณ์นะครับเป็นบริเวณอาคารชั้น
ครับ
4 นะครับที่ห้องผ่าตัดนะครับ
ครับ ครับ
จำลองว่ามีเกิดเหตุอัคคีภัยแล้วก็จะมีการอพยพ ผู้ บาดเจ็บลงไปยังจุดรวมพล นะครับซึ่งทางโรงพยาบาลก็มีการฝึกซ้อมอยู่ทุกปีนะครับแล้วก็ได้รับความร่วมมือนะครับจากทุกหน่วยงานที่มาให้การฝึกซ้อมถ้าเหตุการณ์จริงก็คือถ้ามันไม่สามารถที่จะลงไปทำบันไดปกติแล้วก็จะอาจจะใช้ไม่ว่าจะเป็นรถ กระเช้านะครับหรือว่าใช้ในการเรื่องของการใช้เชือกในการอพยพครับ